อีลอน มัสก์ได้มีข่าวอีกแล้วนะครับ เรื่องเกี่ยวกับการชำระบิตคอยน์ เรื่องเกี่ยวกับบิตคอยน์ไม่ใช่เป็นประเด็น หลักหรือเป็นประเด็นใหญ่แล้ว แต่ว่าการ ชูเหรียญนะครับ หรือที่เรียกว่าการเม่าเหรียญ หรือที่เรียกว่าการเก็งกำไรนะครับ เกิดขึ้นนะครับ เนื่องจากอีลอน มัสก์เนี่ยได้ไป ประกาศนะครับว่า ประชาชนที่อยากจะซื้อ เทสลานะครับ สามารถเข้าไปซื้อเทสลาได้เลยนะครับ และเมื่อซื้อเทสลาเสร็จนะครับ ก็จะสามารถที่จะใช้เงินสกุลบิตคอยน์ได้แล้ว แต่มีข้อเสนอใหม่นะครับ เป็นการทวิตเตอร์ระหว่างอีลอน มัสก์กับ ผู้ไม่ประสงค์ออกนามนะครับ ซึ่งเป็นเจ้าของบริษัททั้งสองคน เขาได้ระบุว่า Bitcoin Cash เนี่ย น่าสนใจมากกว่า Bitcoin อันนี้ผมไม่รู้ว่าเป็นการเก็งกำไรหรือไม่นะครับสำหรับเหรียญ BCS หรือ Bitcoin Cash ซึ่ง Bitcoin Cash เนี่ยตอนนี้อยู่ที่ราคา 15,080 บาทนะครับ ดูค่าเฉลี่ยตรงนี้นะครับ ราคาอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็นับว่าสูง และวันนี้เราจะมาดูกันว่า Bitcoin Cash มันดีกว่า Bitcoin อย่างไร และมันคืออะไร มันเหรียญมันคืออะไรนะครับ มันเป็นมาอย่างไร Bitcoin Cash นะครับ เป็นนักเทรดนะครับ ที่เป็นสาวกนะครับของ Bitcoin นะครับ และต้องการพัฒนาระบบ Bitcoin ในรูปแบบของตัวเองนะครับ ก็ได้ผลิตเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ กำเนิดเหรียญนี้ขึ้นมาประมาณเดือนสิงหาปี 2017 ก็คือช่วงนั้นอ่ะ Bitcoin มันบูมจริงๆนะครับ แต่ Bitcoin เนี่ยมันมีข้อเสียอย่างหนึ่งนะครับ คือการประมวลผลที่ค่อนข้างช้านะครับ และการประมวลผลที่ ใช้ข้อมูลนะครับ ในการวิเคราะห์จำนวนมากเนี่ยค่อนข้างมีปัญหา เพราะเนื่องจากระบบของ Bitcoin เนี่ยมันคิดค้นมาตั้งแต่ปี 2009 นะครับ แล้วก็ช่วงนั้นก็ได้ถือกำเนิด Bitcoin ขึ้น และ Bitcoin เนี่ยมันเป็นระบบเก่านะครับทำให้การประมวลผลอะไรช้า แต่เนื่องจาก Bitcoin เนี่ยมัน เป็น King of Crypto นะครับ คน หลายคนก็เชื่อในเหรียญนี้ และคนก็ไปเก็งกำไรในเหรียญนี้ เหรียญนี้ถึงมีราคามากที่สุด โดยที่เหรียญ Bitcoin ไม่ได้อาจ คือไม่ได้ดีที่สุดก็เป็นไปได้นะครับ ระบบต่างๆอย่าง Ethereum เนี่ยก็น่าสนใจแต่ราคาแค่สู้ไม่ได้เท่านั้นเอง แต่ผมเชื่อว่าเหรียญ Ethereum อีกหน่อย ถ้า คนที่เป็นคน สร้างเหรียญนะครับ และ ออกแบบระบบออกแบบ ระบบในการควบคุมกลไกของ Ethereum ดีๆ Ethereum ก็อาจจะมีราคาที่มากกว่า Bitcoin ก็เป็นไปได้ และอีกอย่างหนึ่งนะครับ Bitcoin Cash นะครับ ก็เป็นการพัฒนาอีกเวอร์ชันหนึ่งของ Bitcoin นั่นเองนะครับ การพัฒนาครั้งนี้นะครับ เนื่องจาก คนที่เป็นคนสร้างเหรียญนี้ขึ้นมานะครับ เป็นสาวก Bitcoin ระบบทุกอย่างการให้รางวัลนะครับ เขาเรียกว่า proof of stake proof of work เนี่ย เหมือนกับ Bitcoin เลย แต่ระบบเนี่ยมันสร้างในระบบบล็อกเชนที่เสถียรกว่า ทำให้ Bitcoin Cash ตัวนี้นะครับ ประมวลผลได้รวดเร็วมากกว่านะครับ ประมวลผลได้ ทีละคำหลายคำสั่งนะครับ ที่มีจำนวนที่มากกว่า ฉะนั้น Bitcoin Cash ก็คือ Bitcoin ในเวอร์ชัน 2.0 นั่นเองนะครับ ถ้าเกิดเทียบ ก็น่าจะประมาณนั้นนะครับ แล้วก็เป็นเหรียญตัวเต็งในสยามบล็อกเชนก็ได้บอก หลายต่อหลายครั้งนะครับ หลายข่าวแล้วนะครับ ที่ ประโคมถึงเรื่อง Bitcoin Cash ขึ้นมานะครับ แล้วก็เป็นอีกเหรียญที่น่าสนใจนะครับ เปอร์เซ็นต์การ ขึ้นลงของเหรียญเนี่ยผมดูแล้วนะครับ ก็ที่ผมดูล่าสุดก็ประมาณ 5 หรือ 6% ก็ถือว่าเยอะมากๆนะครับ ถือว่าเยอะมากๆเลย แล้วก็เป็นช่วงที่ ขาขึ้นด้วยนะครับ ไม่ได้ลงไปตาม Bitcoin ก็ มันแล้วแต่ระบบของเหรียญนะครับ ก็ถ้าเกิดข้อมูลผิดพลาดยังไงผมก็ขออภัยด้วย แต่ Bitcoin Cash นะครับ โดยสรุปก็คือ Bitcoin 2.0 นั่นแหละ พัฒนาระบบการวิเคราะห์นะครับ ใช้คำสั่งทีละจำนวนมากๆ มีแล้วก็ ความเร็วนะครับ ในการประมวลผลเนี่ยก็ดีกว่า Bitcoin ฉะนั้น BCH จะเป็นเหรียญอีกเหรียญหนึ่งที่น่าจับตามอง มากๆเลยในอนาคตว่าจะสามารถแซงเหรียญคริปโตหรืออย่าง Bitcoin ที่เป็นราชาเหรียญคริปโตได้หรือไม่สำหรับวันนี้ผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe สุดท้ายนะครับกดกระดิ่งนะครับที่จะติดตามข่าวสารเกี่ยวกับ Bitcoin นะครับได้ในทุกอาทิตย์เราจะอัปเดตข่าวกันตลอดนะครับรวมถึงความรู้เกี่ยวกับ Bitcoin เรามี 3 ช่องทางนะครับ Facebook Blockdit และ YouTube อยู่ใต้คลิปนี้สามารถหาลิงก์ได้เลยนะครับ สุดท้ายกดกระดิ่งนะครับเราจะอัปเดตคลิปกันตลอด และสำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะครับ